INFP กับ ISFP ต่างกันยังไง เช็คตามผมได้เลยครับ สิ่งที่ทั้งสอง type นี้มีเหมือนกัน ก็คือการตัดสินใจด้วยคุณค่าภายในอย่าง introvert feeling หรือว่า FI แต่สิ่งที่ทั้งสองคนต่างกัน คือฟังก์ชันการรับรู้ข้อมูล ซึ่ง INFP จะรับรู้ข้อมูลผ่าน NE ส่วน ISFP จะรับข้อมูลผ่าน SE เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างง่ายๆให้ดู สมมุติว่าทั้งสอง type ไปเที่ยวที่ทะเลพร้อมกัน INFP อาจมีความคิดที่ว่าฮ่าทะเลนี้สวยจัง มันทำให้นึกถึงเจ้าชายในฝันเลย แต่คนแบบเราจะมีเจ้าชายหรือจะมีใครมาสนใจบ้างไหมนะ แต่เจ้าชายคนนั้นอะไม่ต้องเจอที่ทะเลก็ได้ เอาเป็นห้าง คาเฟ่ หรืออะไรก็ได้ที่เราชอบไปก็พอ ส่วน ISFP อาจจะมีความคิดที่ว่า โอ้โห ทะเลนี้สวยจัง ฉันชอบมันนะ ลมก็เย็น วิวก็ดี แถมที่นี่มีหนุ่มหล่อๆเยอะด้วย มีความสุขจังเลย คุณเห็นความแตกต่างหรือเปล่าครับ INFP แทบจะไม่สนใจความจริงตรงหน้า หรือว่าสถานการณ์ปัจจุบันเลย ส่วน ISFP เขาจะให้คุณค่ากับสิ่งที่อยู่ณปัจจุบันขณะ สิ่งที่อยู่ตรงหน้าเขา รายละเอียด detail อะไรก็ตามที่ร่างกายเขาสัมผัสได้ตอนนั้นครับ พูดง่ายๆคือ INFP อยู่ในโลกอุดมคติ ส่วน ISFP มีความสุขกับโลกปัจจุบัน หรือว่าให้คุณค่ากับปัจจุบันมากกว่าเท่านั้นเอง หากใครเป็น2 type นี้ลองคอมเมนต์บอกผมหน่อยว่ามันตรงหรือเปล่า แล้วก็ครั้งหน้าอยากให้ผมทำ type อะไร อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมนะครับ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยล่ะ